ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เราจิตญาณพระสงฆ์ทั้งหลาย แม่ชีนักบวชนักพจน์ใดๆก็ตามนะ ที่ตกล่วงลงสู่อบายภูมิด้วยกรรมของพระศาสนาทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าพระสงฆ์แม่ชีนักบวชทั้งหลายในภาคหยาบ นะที่มีกรรมกับศาสนามาไม่ว่าจะในแง่หนึ่งมุมใดก็ตามนะ การใช้วิชาเดรัจฉานวิชานะในร่มกาสาวพัส ใดๆก็ตามนะเอาไว้สนองกิเลสตัณหาอุปาทานของญาติโยมของตนเองทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะอบายภูมิทั้งหลายนะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยอาศัยสมบัติของวัดวาศาสนา
ได้เคยอาศัยของสมบัติของวัดศาสนา
เบียดบังทรัพยากร
เบียดบังทรัพยากร
ของพระศาสนา
ของพระศาสนา
ของหมู่สงฆ์นักบวช
ของหมู่สงฆ์นักบวช
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ใช้อำนาจวาสนาบารมี
ใช้อำนาจวาสนาบารมี
ที่ได้จากองค์มหาบารมี
ที่ได้จากองค์มหาบารมี
ในทางที่ผิด
ในทางที่ผิด
แอบอ้างองค์คุณเบื้องสูง
แอบอ้างองค์คุณเบื้องสูง
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างพระสัจธรรม
แอบอ้างพระสัจธรรม
ใช้รูปแบบของพระสงฆ์นักบวช
ใช้รูปแบบของพระสงฆ์นักบวช
ใช้ยศถาบรรดาศักดิ์
ใช้ยศถาบรรดาศักดิ์
ใช้อาวุโสทางโลก
ใช้อาวุโสทางโลก
และทางธรรมบังหน้า
และทางธรรมบังหน้า
มีเจตนาแอบแฝง
มีเจตนาแอบแฝง
ในการสร้างภาพหลอกลวง
ในการสร้างภาพหลอกลวง
บิดเบือนการโปรดสัตว์
บิดเบือนการโปรดสัตว์
นำมาล่าบริวาร
นำมาล่าบริวาร
แสวงหาศรัทธา
แสวงหาศรัทธา
ลาภยศสรรเสริญ
ลาภยศสรรเสริญ
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
เพื่อการบวชการสละอย่างแท้จริง
เพื่อการบวชการสละ อย่างแท้จริง
กรรมที่เคยหน้าไหว้หลังหลอก
กรรมที่เคยหน้าไหว้หลังหลอก
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อหมู่เหล่าพุทธสาวก
ต่อหมู่เหล่าพุทธสาวก
พุทธสาวิกา
พุทธสาวิกา
หมู่เหล่าผู้ศรัทธา
หมู่เหล่าผู้ศรัทธา
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อการหาอยู่หากิน
เพื่อการหาอยู่หากิน
หาผลประโยชน์เพื่อตนเอง
หาผลประโยชน์เพื่อตนเอง
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
กรรมที่เคยแสดงธรรม
กรรมที่เคยแสดงธรรม
อันผิดเพี้ยน
อันผิดเพี้ยน
ตัดต่อแต่งเติม
ตัดต่อแต่งเติม
ดัดแปลงบิดเบือน
ดัดแปลงบิดเบือน
ไปตามทิฏฐิตน
ไปตามทิฏฐิตน
จนวิปลาสคลาดเคลื่อน
จนวิปลาสคลาดเคลื่อน
ไปอย่างสุดโต่ง
ไปอย่างสุดโต่ง
จากเนื้อหาพระสัจธรรม
จากเนื้อหาพระสัจธรรม
กรรมที่เคยปฏิเสธปฏิฆะ
กรรมที่เคยปฏิเสธปฏิฆะ
อย่างหัวชนฝา
อย่างหัวชนฝา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำดำรัสตรัสกล่าว
ต่อคำดำรัสตรัสกล่าว
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ดื้อดึงดื้อรั้น
ดื้อดึงดื้อรั้น
มุ่งมั่นฝึกฝนปฏิบัติ
มุ่งมั่นฝึกฝนปฏิบัติ
ตั้งเอาในความเชื่อของตน
ตั้งเอาในความเชื่อของตน
ในแนวทาง
ในแนวทาง
ในความเป็นลัทธิ
ในความเป็นลัทธิ
เป็นสำนัก
เป็นสำนัก
เป็นนิกายของตน
เป็นนิกายของตน
กรรมในการเผยแพร่
กรรมในการเผยแพร่
การพร่ำสอนผู้อื่นทั้งหลาย
การพร่ำสอนผู้อื่นทั้งหลาย
ตามความเชื่อความศรัทธาของตน
ตามความเชื่อความศรัทธาของตน
จนก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ
จนก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาศรัทธา
มิจฉาศรัทธา
ความหลงวกวน
ความหลงวกวน
ต่อสาวก
ต่อสาวก
ต่อบริวาร
ต่อบริวาร
ต่อหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมาย
กรรมที่เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมาย
การวิเคราะห์
การวิเคราะห์
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ในการแปลงสาร
ในการแปลงศาสตร์
ต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ต่อคำดำรัสตรัสกล่าว
ต่อคำดำรัสตรัสกล่าว
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
จนก่อให้เกิดความแตกแยก
จึงก่อให้เกิดความแตกแยก
ในความคิดความเชื่อ
ในความคิดความเชื่อ
ในความหลงยึดติด
ในความหลงยึดติด
เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
ขัดแย้ง
ขัดแย้ง
ในแนวทางปฏิบัติ
ในแนวทางปฏิบัติ
การเอาแพ้เอาชนะ
การเอาแพ้เอาชนะ
จนก่อให้เกิดการแบ่งแยกพระศาสนา
จนก่อให้เกิดการแบ่งแยกพระศาสนา
ออกเป็นลัทธิ
ออกเป็นลัทธิ
เป็นนิกายแยกย่อย
เป็นนิกายแยกย่อย
ผิดเพี้ยนไปจากพุทธประสงค์
ผิดเพี้ยนไปจากพุทธประสงค์
กรรมที่เคยใช้ความหลงศรัทธา
กรรมที่เคยใช้ความหลงศรัทธา
หลงงมงายของผู้อื่น
หลงงมงายของผู้อื่น
เพื่อบงการปั่นหัวผู้อื่น
เพื่อบงการปั่นหัวผู้อื่น
เคยใช้ตัณหา
เคยใช้ตัณหา
ใช้บุญกุศลของผู้อื่น
ใช้บุญกุศลของผู้อื่น
ในการพูดโปรยประโยชน์
ในการพูดโป โดยประโยชน์
ในการกระตุ้น
ในการกระตุ้น
หรือล่อลวงผู้อื่น
หรือล่อลวงผู้อื่น
เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง
เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง
เหนือผู้อื่น
เหนือผู้อื่น
หล่อเลี้ยงอุปาทาน
หล่อเลี้ยงอุปาทาน
ของผู้คนทั้งหลาย
ของผู้คนทั้งหลาย
ไว้ด้วยธรรมอันวกวน
ไว้ด้วยธรรมอันวกวน
สนองกิเลสในธรรมของผู้อื่น
สนองกิเลสในธรรมของผู้อื่น
ผูกมัดเอาไว้เป็นบริวาร
ผูกมัดเอาไว้เป็นบริวาร
เพื่อผลประโยชน์แห่งตนทั้งหลาย
เพื่อผลประโยชน์แห่งตนทั้งหลาย
เพื่อสนับสนุนความเป็นความอยู่
เพื่อสนับสนุนความเป็นความอยู่
ความต้องการของตนเองทั้งหลาย
ความต้องการของตนเองทั้งหลาย
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
เพื่อความสว่างไสว
เพื่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
กรรมที่เคยเลี่ยราย
กรรมที่เคยเลี่ยราย
เคยบอกบุญ
เคยบอกบุญ
ขอรับบริจาค
ขอรับบริจาค
อ้อนวอนขอ
อ้อนวอนขอ
ร้องขอ
ร้องขอ
สร้างเงื่อนไข
สร้างเงื่อนไข
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
ให้ทำบุญ
ให้ทำบุญ
ด้วยความสงสาร
ด้วยความสงสาร
ด้วยความเห็นใจ
ด้วยความเห็นใจ
ด้วยความกลัวในบาป
ด้วยความกลัวในบาป
หลงในบุญ
หลงในบุญ
เพื่อบีบบังคับ
เพื่อบีบบังคับ
เอากับผู้อื่นทางอ้อม
เอากับผู้อื่นทางอ้อม
เพื่อหลอกล่อหลอกลวงผู้อื่น
เพื่อหลอกล่อหลอกลวงผู้อื่น
ให้ตั้งเอาในอานิสงส์
ให้ตั้งเอาในอานิสงส์
ให้หลงงมงาย
ให้หลงงมงาย
ในการทำบุญ
ในการทำบุญ
หรือทำกิจต่างๆที่เกินบารมีตนเอง
หรือทำกิจต่างๆที่เกินบารมีตนเอง
จนกลายเป็นการตั้งเอาทั้งหลาย
จนกลายเป็นการตั้งเอาทั้งหลาย
กรรมที่เคยค้าขาย
กรรมที่เคยค้าขาย
เคยซื้อสมบัติของพระศาสนา
เคยซื้อสมบัติของพระศาสนา
เคยทำตัวเป็นนายหน้า
เคยทำตัวเป็นนายหน้า
หรือเคยเกี่ยวข้อง
หรือเคยเกี่ยวข้อง
กับกรรมเหล่านี้
กับกรรมเหล่านี้
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
กรรมที่เคยบุกทำลาย
กรรมที่เคยบุกทำลาย
หรือเผาทำลายวัดวาอาราม
หรือเผาทำลายวัดวาอาราม
ศาสนสถาน
ศาสนสถาน
สถูปเจดีย์
สถูปเจดีย์
รูปปั้นรูปเคารพ
รูปปั้นรูปเคารพ
ที่อยู่ที่อาศัย
ที่อยู่ที่อาศัย
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
กรรมที่เคยใช้สัจธรรม
กรรมที่เคยใช้สัจธรรม
ในการฟาดฟัน
ในการฟาดฟัน
ในการยกตนข่มท่าน
ในการยกตนข่มท่าน
ในการเอาชนะค้าคาน
ในการเอาชนะค้าคาน
ในการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น
ในการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น
เอามาอยู่มายึด
เอามาอยู่มายึด
เอามาใช้ปกป้องตนเอง
เอามาใช้ปกป้องตนเอง
รับรองตนเองอย่างผิด
รับรองตนเองอย่างผิด
ๆยกตนเหนือผู้อื่น
ยกตนเหนือผู้อื่น
จนกลายเป็นความอหังการในธรรม
จนกลายเป็นความอหังการในธรรม
ในความหยิ่งยโสโอหัง
ในความหยิ่งยโสโอหัง
ก่อให้เกิดความแบ่งแยกแตกต่าง
ก่อให้เกิดความแบ่งแยกแตกต่าง
ในหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย
ในหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย
กรรมที่เคยแสวงหา
กรรมที่เคยแสวงหา
การยอมรับนับถือ
การยอมรับนับถือ
จากหมู่เหล่าสรรพสัตว์
จากหมู่เหล่าสรรพสัตว์
หมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย
หมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย
ในทุกวิถีทาง
ในทุกวิถีทาง
ด้วยการเอาอกเอาใจ
ด้วยการเอา อกเอาใจ
ด้วยลาภสักการะ
ด้วยลาภสักการะ
หรือด้วยผลประโยชน์ก็ตาม
หรือด้วยผลประโยชน์ก็ตาม
เคยแสวงหาการยอมรับ
เคยแสวงหาการยอมรับ
ความชื่นชม
ความชื่นชม
ความใกล้ชิด
ความใกล้ชิด
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
หลงมุ่งหวังตั้งเอา
หลงมุ่งหวังตั้งเอา
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
กรรมที่เคยมุ่งหวังตั้งเอา
กรรมที่เคยมุ่งหวังตั้งเอา
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
กับวัดวาศาสนา
กับวัดวาศาสนา
กับพระสงฆ์นักบวช
กับพระสงฆ์นักบวช
กับพระสัจธรรม
กับพระสัจธรรม
ยึดติดต่อการเป็นการอยู่
ยึดติดกับการเป็นการอยู่
ใช้บารมีที่ได้มา
ใช้บารมีที่ได้มา
อย่างสิ้นเปลือง
อย่างสิ้นเปลือง
ในการหลงหมกมุ่นมัวเมา
ในการหลงหมกมุ่นมัวเมา
วกวนสารวน
วกวนสารวน
ในความเป็นความอยู่
ในความเป็นความอยู่
ในการดำรงชีพ
ในการดำรงชีพ
มุ่งสนองความสุขสบาย
มุ่งสนองความสุขสบาย
ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม
ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม
ในโลกียสุข
ในโลกียสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกียวิสัยทั้งหลาย
ในความเคยชินเดิมๆในเงื่อนไขเดิมๆจนเพิกเฉยเมินเฉย
ในความเคยชินเดิมๆในเงื่อนไขเดิมๆจนเพิกเฉยเมินเฉย
ละเลยต่อการโปรดสัตว์
ละเลยต่อการโปรดสัตว์
ต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้บารมี
กรรมที่เคยใช้บารมี
ในการสร้างหมู่เหล่าพรรคพวก
ในการสร้างหมู่เหล่าพรรคพวก
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
ก่อให้เกิดความเกรงกลัว
ก่อให้เกิดความเกรงกลัว
การข่มขู่
การข่มขู่
บีบคั้นกดดันผู้อื่น
บีบคั้นกดดันผู้อื่น
ด้วยอิทธิพลแห่งตน
ด้วยอิทธิพลแห่งตน
เพื่อผลประโยชน์ของตน
เพื่อผลประโยชน์ของตน
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
การทำกิจต่างๆในพระศาสนา
การทำกิจต่างๆในพระศาสนา
ด้วยอคติ
ด้วยอคติ
ด้วยความลำเอียง
ด้วยความลำเอียง
แก่หมู่เหล่าพวกพ้องแห่งตน
แก่หมู่เหล่าพวกพ้องแห่งตน
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
ด้วยการสละการเกื้อกูล
ด้วยการสละการเกื้อกูล
หรือเพื่อสนองความคลี่คลายสว่างไสว
หรือเพื่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
กรรมที่หลงตั้งเอา
กรรมที่หลงตั้งเอา
ในการอุปถากอุปถัมภ์
ในการอุปถากอุปถัมภ์
การสละต่อองค์มหาบารมี
การสละต่อองค์มหาบารมี
หรือนำเอาหน้าที่
หรือนำเอาหน้าที่
ที่ได้รับมอบหมาย
ที่ได้รับมอบหมาย
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
มาหลงเคร่งเครียดจริงจัง
มาหลงเคร่งเครียดจริงจัง
เอามาอยู่มายึด
เอามาอยู่มายึด
เคยบีบคั้นกดดันตนเอง
เคยบีบคั้นกดดันตนเอง
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย
ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย
ในกิจต่างๆ
ในกิจต่างๆต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ในการเฝ้ายึดเฝ้าติด
ในการเฝ้ายึดเฝ้าติด
เฝ้าห่วงหวง
เฝ้าห่วงหวง
ในองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
หรือในวิถีวิธีการ
หรือในวิถีวิธีการ
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ยึดเป็นของตน
ยึดเป็นของตน
แอบอ้างความใกล้ชิด
แอบอ้างความใกล้ชิด
เพื่อสนองอัตตา
เพื่อสนองอัตตา
สนองอหังการ
สนองอหัง การ
ความอยากใหญ่ของตน
ความอยากใหญ่ของตน
จนกลายเป็นสิ่งปิดบังพระสัจธรรม
จนกลายเป็นสิ่งปิดบังพระสัจธรรม
เป็นอัตตาตัวตน
เป็นอัตตาตัวตน
สอนในการโปรดสัตว์
สอนในการโปรดสัตว์
ในการโพล่ง
ในการโพล่ง
การให้บารมีทั้งหลาย
การให้บารมีทั้งหลาย
จนปิดบังการให้การสละ
จนปิดบังการให้การสละ
ขวางกั้นกิจในการโปรดสัตว์
ขวางกั้นกิจในการโปรดสัตว์
ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น
ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น
ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่ง
ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่ง
การแตกแยก
การแตกแยก
การจับผิดจับถูก
การจับผิดจับถูก
การบีบคั้นกดดัน
การบีบคั้นกดดัน
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดด้วยกันเอง
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดด้วยกันเอง
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
กับผู้โปรดสัตว์
กับผู้โปรดสัตว์
กับครูบาอาจารย์
กับครูบาอาจารย์
กับวัดวาศาสนา
กับวัดวาศาสนา
กับพระสัจธรรม
กับพระสัจธรรม
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
เคยตีสองหน้า
เคยตีสองหน้า
ต่อหน้าอย่าง
ต่อหน้าอย่าง
ลับหลังอย่าง
ลับหลังอย่าง
นินทาว่าร้าย
นินทาว่าร้าย
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
เป็นไปด้วยวาระซ่อนเร้น
เป็นไปด้วยวาระซ่อนเร้น
การช่วยเหลือเกื้อกูล
การช่วยเหลือเกื้อกูล
หรือลงแรงลงปัจจัย
หรือลงแรงลงปัจจัย
ในการสร้างวัดวาอาราม
ในการสร้างวัดวาอาราม
ศาสนสถาน
ศาสนสถาน
รูปเคารพองคุณ
รูปเคารพองค์คุณ
ความไม่บริสุทธิ์ใจ
ความไม่บริสุทธิ์ใจ
ด้วยความหลงตั้งเอาในบุญ
ด้วยความหลงตั้งเอาในบุญ
ในความภาคภูมิใจ
ในความภาคภูมิใจ
อิ่มเอมใจทั้งหลาย
อิ่มเอมใจทั้งหลาย
สนองตัณหาในบุญของตนเอง
สนองตัณหาในบุญของตนเอง
หลงยึดติด
หลงยึดติด
กับสิ่งที่ตนสร้างถวายวัด
กับสิ่งที่ตนสร้างถวายวัด
หรือการแอบหากินหาชื่อเสียง
หรือการแอบหากินหาชื่อเสียง
การสร้างเรื่องสร้างราว
การสร้างเรื่องสร้างราว
สร้างความเสื่อมเสีย
สร้างความเสื่อมเสีย
เพื่อโจมตี
เพื่อโจมตี
โยนความผิด
โยนความผิด
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อหมู่สงฆ์นักบวช
ต่อหมู่สงฆ์นักบวช
อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ในการตัดรอนบั่นทอน
ในการตัดรอนบั่นทอน
กิจการโปรดสัตว์
กิจการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมที่เคยแอบอ้างพระสัจธรรม
กรรมที่เคยแอบอ้างพระสัจธรรม
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างองค์มหาบารมี
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
เพื่อหลอกลวง
เพื่อหลอกลวง
เพื่อครอบงำบิดเบือน
เพื่อครอบงำบิดเบือน
ในเนื้อหาพระสัจธรรม
ในเนื้อหาพระสัจธรรม
ปั่นหัวบงการผู้อื่น
ปั่นหัวบงการผู้อื่น
ให้ไกลห่าง
ให้ไกลห่าง
จากพระสัจธรรม
จากพระสัจธรรม
จากการเป็นอนุภาพร่วมกัน
จากการเป็นอนุภาพร่วมกัน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช
กรรมที่เคยใช้อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช
อภิญญา
อภิญญา
ตบะฌานญาณ
ตบะฌานญาณ
พลังจิต
พลังจิต
ในการทักสภาวะ
ในการทักสภาวะ
สร้างความหลงศรัทธา
สร้างความหลงศรัทธา
หลงงมงาย
หลงงมงาย
เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
หรือเล่ห์กลต่างๆในการเข้าแทรกแซง
หรือเล่ห์กลต่างๆในการเข้าแทรกแซง
ครอบงำจิต
ครอบงำจิต
ดูดพลังบารมี
ดูดพลังบารมี
กำลังตบะฌานญาณ
พลังตบะฌานญาณ
ของบุคคลอื่น
ของบุคคลอื่น
เอาไปหล่อเลี้ยงตนเอง
เอาไปหล่อเลี้ยงตนเอง
การใช้สมมุติ
การใช้สมมุติ
ในการบิดเบือน
ในการบิดเบือน
พระสัจธรรม
พระสัจธรรม
ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
จนหลงวกวน
จนหลงวกวน
ปิดกั้นปิดบังตนเอง
ปิดกั้นปิดบังตนเอง
และเนิ่นช้าต่อความคลี่คลายสว่างไสว
และเนิ่นช้าต่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมที่เคยเพิกเฉยเมินเฉย
กรรมที่เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
หลงบำเพ็ญธรรมหลงบำเพ็ญเอา
หลงบำเพ็ญเอา
ทำเอาในตบะฌานญาณ
ทำเอาในตบะทานญาณ
อย่างยิ่งยวดสุดโต่ง
อย่างยิ่งยวดสุดโต่ง
จนเหนียวหนืดเหนียวแน่น
จนเหนียวหนืดเหนียวแน่น
จนไปสถิตในเหล็กไหล
จนไปสถิตในเหล็กไหล
ฝังตัวอยู่ตามโพรงถ้ำทั้งหลาย
ฝังตัวอยู่ตามโพรงถ้ำทั้งหลาย
กรรมที่เคยแอบอ้างคุณพระรัตนตรัย
กรรมที่เคยแอบอ้างคุณพระรัตนตรัย
ในการปลุกเสก
ในการปลุกเสก
เครื่องรางของขลัง
เครื่องรางของขลัง
รูปเหรียญพระเครื่องทั้งหลาย
รูปเหรียญพระเครื่องทั้งหลาย
ใช้วัตถุสิ่งของเป็นสื่อ
ใช้วัตถุสิ่งของเป็นสื่อ
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
บนความหลงศรัทธา
บนความหลงศรัทธา
หลงงมงาย
หลงงมงาย
ของหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้
กรรมที่เคยใช้
เคยซื้อขาย
เคยซื้อขาย
เคยเสพ
เคยเสพ
หรือเอื้อให้ผู้อื่นได้เสพ
หรือเอื้อให้ผู้อื่นให้ได้เสพ
ยาเสพติดทั้งหลาย
ยาเสพติดทั้งหลาย
สุรายาเมาทั้งหลาย
สุรายาเมาทั้งหลาย
การพนันขันต่อทั้งหลาย
การพนันขันต่อทั้งหลาย
กรรมที่เคยผิดต่อสามีภรรยาผู้อื่น
กรรมที่เคยผิดต่อสามีภรรยาผู้อื่น
รักสามเศร้า
รักสามเศร้า
เรื่องชู้สาว
เรื่องชู้สาว
การผิดศีลผิดธรรมทั้งหลาย
การผิดศีลผิดธรรมทั้งหลาย
การฉ้อฉลคดโกง
การฉ้อฉลคดโกง
ต่อบารมีตน
ต่อบารมีตน
ต่อทรัพย์สิน
ต่อทรัพย์สิน
หรือสมบัติของวัดวาศาสนา
หรือสมบัติของวัดวาศาสนา
หรือขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
หรือขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ทิฏฐิมานะทั้งหลาย
ทิฏฐิมานะทั้งหลาย
ทิฏฐิในความเป็นพระสงฆ์นักบวช
ทิฏฐิในความเป็นพระสงฆ์นักบวช
ความยึดถือในรูปแบบ
ความยึดถือในรูปแบบ
ในยศถาบรรดาศักดิ์
ในยศถาบรรดาศักดิ์
ในอาวุโส
ในอาวุโส
ทั้งทางโลกทางธรรม
ทั้งทางโลกทางธรรม
ความยึดติด
ความยึดติด
ในจริตจารีต
ในจริตจารีต
ขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งหลาย
ขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งหลาย
คตินิยม
คตินิยม
ค่านิยม
ค่านิยม
ความคุ้นเคย
ความคุ้นเคย
ความเคยชินเดิมๆทั้งหลาย
ความเคยชินเดิมๆทั้งหลาย
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
การผูกพยาบาททั้งหลาย
การผูกพยาบาททั้งหลาย
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ความยึดติด
ความยึดติด
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
แนวทางเฉพาะตัวเฉพาะตนทั้งหลาย
แนวทางเฉพาะตัวเฉพาะตนทั้งหลาย
ที่ก่อให้เกิดความหลงยึดติด
ที่ก่อให้เกิดความหลงยึดติด
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ตัณหาความอยากดีทั้งหลาย
ตัณหาความอยากดีทั้งหลาย
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในที่วาสนาบารมี
ในที่วาสนาบารมี
ในบุญกุศล
ในบุญกุศล
ในองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความลังเลสงสัย
ความลังเลสงสัย
ความเคลือบแคลงใจ
ความเคลือบแคลงใจ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความห่วงความกังวล
ความห่วงความกังวล
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ในทรัพย์สินเงินทอง
ในทรัพย์สินเงินทอง
ในความนับหน้าถือตา
ในความนับหน้าถือตา
ในอาวุโส
ในอาวุโส
ในเกียรติยศศักดิ์ศรีทั้งหลาย
ในเกียรติยศศักดิ์ศรีทั้งหลาย
ในการดำรงชีพ
ในการดำรงชีพ
ในเงื่อนไขแห่งตน
ในเงื่อนไขแห่งตน
ที่มีต่อสิ่งต่างๆอันปิดกั้นปิดบัง
ที่มีต่อสิ่งต่างๆอันปิดกั้นปิดบัง
การโปรดสัตว์
การโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ปฏิปทา
ปฏิปทา
และปณิธานทั้งหลาย
และปณิธานทั้งหลาย
ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
และขัดขวางการโปรดสัตว์
และขัดขวางการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง
เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่จะนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ต้องกลับไปหลงวกวน
ให้ต้องกลับไปหลงวกวน
หลงสร้างเวรสร้างกรรม
หลงสร้างเวรสร้างกรรม
หลงเบียดเบียน
หลงเบียดเบียน
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยมหาสังฆทาน
ด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆ ครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
การโปรดสัตว์
การโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
สมุจเฉทเด็ดขาด
สมุจเฉทเด็ดขาด
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ขอให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
พึงมีส่วนในทั่วกัน
พึงมีส่วนได้ทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี
อโหสี
อโหส
อโหสี
ี อโหส
อีโหสี
โส โสโส มาหยาดน้ำกันหน่อย เอาให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะ เหล่านรกภูมิทั้งหลายสัตว์นรกทั้งหลายพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด